เช็คปัจจุบันมีคนขับแท็กซี่ ซึ่งรักลูกผู้โดยสารคนหนึ่งซึ่งอยากมีอะไรกันบนรถแท็กซี่ที่วิ่งอยู่ แต่ก็มีอะไรกันไม่ได้สักทีเพราะขับรถที่ขับช้าไป มันก็ด่าแบบว่าผู้หญิงก็ด่าว่าฉันเอากับผัวฉันไม่เห็นต้องอยู่ในแท็กซี่เลย เสร็จแล้วโอเคโอเคไม่เอาแล้วในแท็กซี่ออกไปเสร็จ ต่อมาสักพักหนึ่งขับไปสักพักมีผู้ชายคนหนึ่งขับ โบกจอดเสร็จแล้วไปไหนครับ ไปตามเมียมีชู้ ขับไป แล้วบอกว่าทำไมทำไมคุณจะตามเมียมีชู้อ้าวแน่แน่ใจได้ไงว่าเมียนายไม่นอกใจ ผมคนขับแท็กซี่ก็ตอบว่าผมเชื่อเชื่อมั่นว่าเมียผมไม่นอกใจสุดท้ายแล้ว มันก็ขับไปที่ม่านรูดแห่งหนึ่งผู้ชายก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวไปตามชู้ก่อนบุกเข้าไปในห้องที่คิดว่าเมียมีแน่ๆซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันรู้ได้ไงว่าเป็นห้องนี้ปรากฏเข้าไปแล้วปรากฏว่าเป็นเมียคนขับแท็กซี่ แต่ว่าผู้ชายก็ไม่รู้จักเมียคนขับแท็กซี่ก็เลยว่าอ้าวผิดคนขอโทษครับแล้วออกมาว่าเออผิดคนกับคนขับแท็กซี่เออโชคดีนะครับเมียคุณเป็นคนดีแล้วเออบอกว่าแล้วมันก็แบบพอตอนจะจ่ายเติมมันก็แบบว่าหยิบกระเป๋าตังค์ออกมามันก็เป็นเห็นรูปผู้หญิงก็คือคนเมื่อกี้ที่จะจะมาเอากันในรถแท็กซี่อะไรเงี้ยอ๋อเหรอ แต่คนขับแท็กซี่ก็ไม่ยอมไม่บอกว่าเมียคุณเพิ่งเป็นผู้โดยสารที่จะมาเซ็กเซ็กเซ็กกันบนแท็กซี่ผมอะไรเงี้ยแล้วหนังก็จะเล่าไปเรื่อยๆเล่าแบบ ประหลาดประหลาดคือคนขับแท็กซี่แต่ก็หมด part นี้ไปนะก็จะเป็นเรื่องคนอื่นแบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าเออเนี่ย ฉันอยากจะส่งสเปิร์มไปนอกโลกจังเลย แต่ part สุดท้าย part สุดท้ายจะประหลาดสุดเป็นผู้หญิงเช็คสี่เด็กผู้หญิงอายุสิบสอง สิบสาม สี่สี่คนมานั่งเล่น อะไรนะผีถ้วยแก้วกันเรียกวิญญาณมาเถอะ ปึ้งเป็นทหารอเมริกา ทหารอเมริกาบอกเรียกกูมาทำไมไอ้ทหารอเมริกาทหารอเมริกาไม่ไม่รู้ตัวเองเป็นผีแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ก็แบบว่า ถามว่าเด็กผู้หญิงก็ถามว่าคุณมาจากวันนี้คือวันอะไรมันก็บอกว่าอ๋อวันที่สิบสี่ได้ได้ได้อะไรไปโอ้ตายแล้วมันตอนสงครามโลกนี่เหรออุ้ยตายแล้วคุณเป็น คุณเป็นตำแหน่งอะไรอ๋อเป็นทหารบินอะไรเงี้ยโอ้ตายแล้วคุณปล่อย atomic bomb หรือเปล่าฮะพวกเธอรู้ได้ไงนี่เป็นข้อมูลลับนะตายแล้ว คุณไม่รู้หรอกว่ามันตายกันเป็นต้องแสนกว่าอะไรเป็นละเหรอรู้สึกผิดมากเลยทำไงดีเนี่ยแถวนี้มีโบสถ์ไหม
แถวนี้มีโบสถ์ด้วย
เอาไม่มีโบสถ์เหรอแถวนี้มีสื่อไหมเรียกสื่อมาหน่อยฉันจะขอโทษผ่านสื่อแล้วมันก็ไปขอโทษทหารที่แถวนั้นว่าขอโทษทุกคนที่ผมทำให้ที่ทำให้ผมทำให้ตายไปขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
โอ้
ความ absurd ก็ยังมีอยู่ในสังคมเช็ก
โอ้ ชื่อเรื่องอะไรนะคะ
ปัทเนอร์มันเป็น
ของใครจำชื่อเรื่องอะไรนะ
P ออกเสียงไม่ถูก P E T R Peter หรือ Pert
เออเออเป็นเปโตร
Petr Zelenka
ชอบมากคนนี้
เออใช่ไหมเออไอเรื่องแรกเขาแบบตลกดี
เออไม่ได้ตามแสดงว่าไม่ชอบคนนี้เคยล่าสุดทำเรื่องคารามาซอ
ใช่ใช่ใช่ คารามาซอฟใช่
อ๋อ
เออ
อืม
คือชื่อเรื่องมันจะเป็นแบบว่าผู้ชายที่ชอบเอาฟันปลอมอะมาที่ขาหนีบตรงเนี้ยแล้วหนีบกระดุม เบาะรถ ทำไม นั่งรถอะไรไม่รู้พ้นถ้าเกิดมีกระดุมแบบกระดุมเบาะหนังก็จะ เหตุผล เหตุผล ทำไปทำไม แบบว่า แล้วแบบว่ามีแขกบอกว่าไปนั่งกินบ้านอาหารแขกคนหนึ่งก็แบบไปไปทำอย่างนี้กับโซฟาเขาแขกก็ตกใจว่าตายแล้วคุณทำงี้ทำไมเรารู้สึกตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่ามีเซ็กอีกเว้ยพวกเราก็มีความตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้นยังไงไม่ใช่เซ็กเรื่องแรกกว่านั้นบอกว่าอะไรนะมันชอบผัวมีบ้านนี้ชอบแบบว่าแต่งชุดเป็นเครื่องบินกับรถถังอะ <laughs> แล้วก็วิ่งกันอยู่ในบ้าน <laughs> ทำไมก็ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยว นั่นแหละฮะ
ประเทศเป็นที่
โปรแกรมหน้านะโปรแกรมหน้า
แล้วพอนั่งฉายหนัง
แต่แต่เราอาจจะพูดไม่ได้ว่าทำไม <laughs> คือแบบว่า เราจะอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะแบงว่าจะพูดอะไรกับพวกนี้
แต่แต่แต่เพลงกล้าดัง
อืมดัง
ดังดังดัง
ดังดัง อ่ะเดี๋ยวกลับมาที่
กลับมา
ไม่รู้จะถามอะไรต่อฟัง
ฟังแล้วค่ะ
ฟังเรื่องตลก
ฟังแล้วค่ะ
โอ๊ยตั้งเยอะเนี่ย
ลืมทุกอย่าง
อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแบบอะไรวะ